สวัสดีครับ คลิปนี้พี่โอจะพามาชมบรรยากาศหลังจบภาพยนตร์รอบสื่อมวลชนเรื่องของแขกนะครับ ซึ่งงานจัดขึ้นตั้งแต่วันจันทร์ที่ 25 กันยายน 2566 ที่สยามพารากอน พารากอนซีนีเพล็กซ์ โรงสยามภาวลัย หรือเป็นโรงที่ 4 นะครับ นี่คือพระเอกของเรา ซึ่งตอนแรกพระเอกคนนี้พี่โอก็คิดว่าเป็นคนที่แสดงเป็นชาวมุสลิมซะอีก เพราะว่า character ของเขาบุคลิกหน้าตาหนวดเคราขน เต็มตัวเหมือนกับน่าจะเป็นชาวอิสลามนะครับ แต่ว่าก็แสดงเป็นชาวพุทธใน ชุมชนมุสลิมนราธิวาส ด้านหลังนี้เป็นคนที่แสดงเป็นหมอผีในเรื่องนะครับ คนนี้มีความเก่งกล้าสามารถมาก ซึ่งพี่โอดูแล้วก็นึกถึงภาพยนตร์เรื่องหมอผี Exorcist ซึ่งเข้าฉายในสัปดาห์เดียวกันวันนี้ฉลองครบรอบ 50 ปีด้วย สัปดาห์นี้มีหนังดีๆเยอะเลยนะครับ นอกจาก 2 เรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องซอภาคที่ 10 แล้วก็ยังมีเรื่อง The Creator ซึ่ง ถ่ายทำในประเทศไทยด้วย สำหรับภาพยนตร์รอบสื่อมวลชนเรื่องของแขกนี้ได้รับการขนานนามว่าดูนี่คือนักแสดงนำในเรื่องอีกคนนะครับ อีกหลายคนเลยครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับอ้าว <laughs> นี่ผู้กำกับครับพี่หนุ่มคอยกำกับบอกพี่โอผู้กำกับตัวเล็กน่ารักนะครับ ชื่อคุณเกรียงไกรมนวิจิตร มาดูที่พระเอกกันต่อ ต่างคนต่างก็ให้สัมภาษณ์คือเป็นรอบที่คึกคักมากเนื่องจากว่าทั้งดาราและทีมงานรวมทั้งญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายมากันเต็มไปหมด ดังนั้นที่สื่อมวลชนเขาเอาไปเขียนว่ารอบนี้ไม่มีความคือดูแล้วอาจจะเสียอรรถรสเนื่องจากว่ามีการคุยกันเสียงดัง มีการเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการจัด รอบสื่อมวลชนสำหรับภาพยนตร์ไทยนั้นจะแตกต่างจากการจัดรอบสื่อมวลชนของภาพยนตร์ต่างประเทศ เพราะว่าการจัดครั้งนี้มันเหมือนกับจะเป็นการเหมารอบที่มี คนที่รู้จักกัน คนที่ต้องการมาพบปะสังสรรค์กันมากพอสมควร ซึ่งในเวลาที่ก่อนฉายกับในเวลาที่หลังฉายก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาได้คุยกันอย่างคนที่คิดถึงกันมานานนะครับ และยิ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่มีพื้นเพมาจากจังหวัดที่อยู่ชายแดนภาคใต้ไกลจากกรุงเทพ ดังนั้นคนที่นี่คนที่นั่นไม่ได้เจอกันนานก็อาจจะมีเรื่องต้องคุยกันเยอะ เราก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงพี่โอจะดูไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าคนรอบข้าง มีการคุยกัน แล้วก็มีการเปิดโทรศัพท์ตลอดเวลา แต่เราก็สามารถดูในวันต่อไปด้วย M Pass ได้นะครับ ระบบของ M Pass ในเครือ Major Cineplex นี้ทำให้เราดูหนังทุกเรื่องได้สบายเรื่องละ 1 รอบ วันต่อมาพี่โอก็ดูเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้พี่โอเอามาพากย์เสียงทีหลังนะครับ เนื่องจากว่าใน เหตุการณ์เนี่ยในขณะที่กำลังเดินวนไปวนมาอยู่นี่พี่โอก็ว้าวุ่นพอสมควร อยากจะคุยกับพี่หนุ่มว่าตกลงเรื่องมันเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง แต่ตอนนี้ก็เข้าใจเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศก็สนุกสนานอย่างนี้ทั้งก่อนภาพยนตร์ฉายในระหว่างภาพยนตร์ฉายแล้วก็หลังภาพยนตร์ฉาย จบจากนี้ไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงเขาก็ยังคุยกันอยู่นะครับ น่าเสียดายที่เรื่องนี้ไม่มีการยึดโทรศัพท์ ก็ bye bye แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ พบกันในคลิปต่างๆ สวัสดีครับ
Love you.